สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังฟัง SPACEBAR Podcast ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความเคว้งคว้าง ชวนรู้จักและเข้าใจเทคโนโลยีอวกาศให้ลึกกว่าที่เคย สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ พบกับผมแคนอติรุธนะฮะ และนี่คือรายการ SPACEBAR นะครับ พบกับแหล่งข้อมูลบนโลกอวกาศฮะ เรียนรู้แล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกับแคนนะครับ คุณผู้ฟังครับ โลกของเราคือดินแดนที่เราอยู่อาศัยมาเป็นหมื่นเป็นแสนปีนะครับ ผู้คนในยุคหิน ผู้คนในยุคกลาง และก็ในยุคเรเนซองส์ล้วนแต่ใช้ชีวิตบนโลกครับ โดยไม่มีมนุษย์คนไหนฮะเคยหลุดออกไปจากชั้นบรรยากาศบางๆ ที่ห่อหุ้มโลกของเราเอาไว้เลยแหละครับจนเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมาครับ สิ่งที่ทำให้เราทุกคนแตกต่างจากคนในยุคเรเนซองส์ ต่างจากคนในยุคหิน หรือว่าทุกคนที่เคยเกิดมาบนโลก แล้วก็เสียชีวิตไปก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็คือวันที่มนุษยชาติได้มีโอกาสส่งคนขึ้นสู่ห้วงอวกาศ ไปเหยียบลงบนผิวของดวงจันทร์เป็นครั้งแรกนั่นเองครับ วันนั้นมันคือการจบสิ้นแห่งยุคที่โลกคือดวงดาวดวงเดียวที่มนุษย์เคยใช้สัมผัสนะครับภารกิจอพอลโลนั้นเมื่อรวมระยะเวลาที่อยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ทั้งหมดใช้เวลาเพียงแค่ แปดสิบ ชั่วโมงครับ สามสิบสอง นาทีเท่านั้นนะฮะ เริ่มตั้งแต่อพอลโล สิบเอ็ด ถึงอพอลโล สิบเจ็ด ครับ แล้วก็มีมนุษย์เพียงแค่ สิบสอง คนเท่านั้นที่เคยเดินบนดวงจันทร์จริงๆ และเมื่อเราพูดถึงสิ่งมีชีวิตนะครับ ปัจจัยสำคัญที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของวิวัฒนาการครับ การคัดเลือกโดยธรรมชาติ ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ครับร่วมกับอีกสิ่งหนึ่งก็คือมนุษย์สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กันและกันได้ และก็มีความรู้ร่วมที่ถูกตั้งขึ้นมาครับ เริ่มต้นจากปัจจัยทางวิวัฒนาการ มนุษย์นั้นใช้ชีวิตบนโลกมาเป็นเวลาแสนแสนปีนะครับ ถูกปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมบนโลก เรานั้นใช้ชีวิตตอนกลางวัน พักผ่อนในตอนกลางคืน เมื่อไม่มีแสง เราสร้างบ้าน เราก็ติดหลอดไฟไว้ข้างบนครับ ไม่มีใครเอาหลอดไฟไว้ที่พื้น ถูกต้องไหมครับแม้กระทั่งบนสถานีอวกาศนานาชาติ ก็มีการออกแบบให้มีพื้น แม้ว่าการมีพื้นจะไม่มีความหมายเลยก็ตามนะครับ รวมถึงถ้าเกิดเราดูหนังไซไฟนะครับ ก็ยังมีการพยายามสร้างแรงโน้มถ่วงจำลอง เพื่อให้มนุษย์สามารถใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับบนโลกมากที่สุด ขนาดจะไปดาวอังคารครับ เรายังต้องทำ Terraforming เพื่อให้ใกล้เคียงกับบนโลกนะครับ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่พยายามสร้างเพื่อเลียนแบบสภาพแวดล้อมบนโลกนั่นเองครับและที่แคนพูดมาทั้งหมดนะครับ ก็ถูกพัฒนาจนหลายๆสิ่งเริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลง นับตั้งแต่อดีตครับ มนุษย์ได้ส่งดาวเทียมขึ้นไปโคจรรอบโลก เพื่อใช้ในการสำรวจและการใช้งานอย่างต่อเนื่อง และนับวันครับ ดาวเทียมยิ่งถูกส่งขึ้นโคจรมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดหย่อน แน่นอนแหละครับว่าขยะอวกาศล้วนเกิดขึ้นตามมาเช่นกันครับ ขยะอวกาศในวงโคจรจึงเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงในวงการอุตสาหกรรมอวกาศเทคโนโลยีที่รองรับการปลดระวางดาวเทียมที่หมดอายุกลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างมากนะครับ หลายปีที่ผ่านมามีหลายประเทศให้ความสนใจและก็พัฒนาการกำจัดขยะอวกาศ โดยเริ่มจากแนวคิดของ European Space Agency ครับหรือว่า อี เอส เอ ซึ่งขึ้นไปเก็บดาวเทียมที่มีวงโคจรรอบขั้วโลกครับด้วยยาน อี ดี Orbit ครับซึ่งหนักถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม โดยส่งขึ้นไปพร้อมกับจรวดที่มีชื่อว่าเวกาให้อยู่ที่ระดับความสูงช่วง แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร เมื่อยานพบเป้าหมาย อย่างดาวเทียมที่ใช้การไม่ได้แล้วก็จะตรงเข้าไปครับ จับเป้าหมาย ซึ่งวิธีจับนั้นมี สอง แบบหลักๆ ก็คือตาข่ายและแขนกลหลายแขน ให้คุณผู้ฟังนะฮะลองนึกถึงหนวดปลาหมึกนะครับ เมื่อจับได้แล้ว ยานจะลากขยะอวกาศลดระดับลงสู่ชั้นบรรยากาศของโลก เพื่อให้ทั้งยานและก็ขยะอวกาศนั้นเสียดสีกับชั้นบรรยากาศและเผาไหม้จนหมดนั่นเองครับ แล้วลองดูในไอเดียของฝั่งประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ กับ Japan Aerospace Exploration Agency หรือว่า JAXA เสนอให้ใช้อุปกรณ์ที่เรียกกันว่า Tether เป็นหลัก ด้วยเป็นเส้นโลหะนำไฟฟ้าได้ดีครับ ในทางปฏิบัติอาจใช้อลูมิเนียมอลลอยถักทอเป็นโครงข่าย เพื่อลดความเสี่ยง ฉีกขาด จากการถูกเศษชิ้นส่วนในอวกาศพุ่งชน ใช้หลักการก็คือ ติดปลายข้างหนึ่งของ tether กับดาวเทียมที่ต้องการจะทำลายครับ ส่วนปลายอีกข้างแย่ลงไปในบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่ tether จะเกิดแรงลอเรนซ์ครับ เพราะว่าเส้นโลหะ tether เคลื่อนที่ตัดผ่านสนามแม่เหล็กโลก ส่วนบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ทำหน้าที่ให้กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจร เนื่องจากบรรยากาศชั้นนี้เป็นพลาสมานะครับ ประกอบด้วยอิเล็กตรอนปะปนกับอะตอม และก็โมเลกุลที่มีประจุครับ ซึ่งแรงที่กระทำต่อเส้นลวด tether จะส่งผลให้เส้นทางการเคลื่อนที่ของดาวเทียมเปลี่ยนแปลงไป กรณีที่ต้องการทำลายก็จะทำให้ดาวเทียมค่อยๆ ลดระดับลงสู่ชั้นบรรยากาศโลก แล้วก็เผาไหม้หมดในที่สุดนั่นเองครับ ส่วนทางฝั่งของอเมริกาก็ไม่น้อยหน้านะครับ ทีมจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม ครับ ได้เสนอแนวคิดกำจัดขยะอวกาศให้ได้หลายชิ้นที่สุด โดยใช้เชื้อเพลิงน้อยที่สุดนั่นเองครับ วิธีการก็คือใช้ยานเคลื่อนที่ไปหาขยะอวกาศเป้าหมาย จากนั้นยานจะจับและเหวี่ยงเป้าหมายแรกสู่ชั้นบรรยากาศโลกครับ หากออกแบบให้เหวี่ยงถูกจังหวะ ตัวยานเองก็จะเคลื่อนเข้าหาเป้าหมายที่สอง แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับเป้าหมายแรกนะครับ ก็คือเหวี่ยงขยะอวกาศชิ้นที่สอง สู่ชั้นบรรยากาศโลก แล้วก็เคลื่อนไปเป้าหมายต่อๆไป จนตัวเองนั้นหมดอายุขัยครับ ซึ่งยานนักเลงอวกาศลำนี้มีชื่อว่า SlingSat หรือบางทีก็เรียกว่า Space Sweeper with SlingSat โฟร์ เอส นั่นเองครับ คุณผู้ฟังที่สนใจอาจชมคลิปวิดีโอจาก YouTube โดย search ชื่อว่า Removing Space Debris ที เอ เอ็ม ยู Sweeper with SlingSat ครับ search ดูได้เลยนะฮะ เอาละครับมาถึงนักเทคโนโลยีอวกาศอังกฤษนะครับวิศวกรจากมหาวิทยาลัยเซอรีครับในสหราชอาณาจักรเสนอให้ใช้ Cube Cell อุปกรณ์ที่จะประกบกับขยะอวกาศเป้าหมายจากนั้นครับมันจะกางแผงที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์ครับขนาดห้าตารางเมตรออกมาแผงโซลาร์เซลล์ที่ว่านี้ไม่ใช่เซลล์สุริยะนะครับเสียงอาจจะฟังคล้ายๆกันแต่อาจพอเทียบได้กับเรือใบซึ่งมีหน้าที่รับลมที่มาปะทะทำให้เรือแล่นไปได้ส่วนแผงโซลาร์เซลล์นั้นทำหน้าที่รับโฟตอนครับก็คืออนุภาคของแสงจากดวงอาทิตย์ที่ตกกระทบและก่อให้เกิดแรงผลักแผงไปในทิศทางพุ่งสู่ชั้นบรรยากาศโลกวิธีนี้ครับใช้กับขยะอวกาศที่ระดับความสูง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรและก็ต้องออกแบบให้แผงโซลาร์เซลล์นั้นอยู่ในวงโคจรที่รับแสงจากดวงอาทิตย์ได้ตลอดเวลาครับหรือ Sun Synchronous Orbit อีกด้วยนั่นเองครับและตัวอย่างสุดท้ายครับแตกต่างจากที่เล่ามาทั้งหมดเลยฮะคือผู้ออกแบบนั้นมองว่าวิธีต่างๆที่เสนอส่วนใหญ่นั้นต้องส่งยานหรือว่าอุปกรณ์ขึ้นไปในอวกาศเพื่อที่จะกำจัดขยะอวกาศเป้าหมายแต่จะเกิดอะไรขึ้นหากว่ายานหรือว่าอุปกรณ์ที่ส่งไปเกิดปัญหาขึ้นมาใช้การไม่ได้และก็กลายเป็นขยะอวกาศไปซะเองครับโดยทาง Daniel Gregory ครับแห่ง Raytheon บี บี เอ็น Technology ครับเสนอระบบ SPADE ครับหรือว่า Space Debris Elimination ซึ่งใช้อุปกรณ์อัดอากาศร้อนส่งขึ้นเป็นห้วงๆนะครับไปยังบริเวณที่มีขยะอวกาศเป้าหมายโคจรอยู่อากาศที่ส่งขึ้นไปนี้แหละครับจะรบกวนเส้นทางการโคจรแล้วก็ทำให้ขยะอวกาศนั้นตกสู่ชั้นบรรยากาศโลกว้าวไม่ธรรมดานะครับอุปกรณ์ SPADE นี้ครับอาจจะติดตั้งบนบอลลูนที่อยู่สูงราวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรเพื่อลดแรงฉุดจากอากาศนะครับที่หนาแน่นกว่าในระยะที่ต่ำกว่านี้และได้มีการศึกษาเบื้องต้นว่าอากาศที่ส่งขึ้นไปจากระดับ แปดสิบ กิโลเมตรอาจมีผลกระทบต่อขยะอวกาศเป้าหมายได้อย่างน้อยในระดับ หกร้อย กิโลเมตรแต่ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องใช้พลังงานสูงมากครับในการทำให้อากาศร้อนจัดนั่นเอง คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าวิธีการบางอย่างมันฟังคล้ายกับนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องนี้เข้าใจได้ครับ เพราะว่าการกำจัดขยะอวกาศนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ และการพัฒนาด้านอวกาศที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบระบบทำลายตัวเองทิ้งเมื่อหมดอายุลงไปในดาวเทียมที่สร้างขึ้นมาใหม่ หรือว่าการคิดค้นยานกำจัดขยะอวกาศ โดยการใช้ตะข่ายดักจับเพื่อลดปริมาณขยะอวกาศที่เป็นอุปสรรคต่อวงโคจรนั้นสำคัญทั้งหมดเลยแหละครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ เราก็ได้มีการทดลองการเก็บขยะบนอวกาศ เป็นการทดลองของยาน Remove Debris นะครับ เป็นยานกำจัดขยะอวกาศแบบทดสอบ ซึ่งมี สี่ การทดลองเก็บขยะอวกาศด้วยกันนะครับ การทดลองแรกก็คือการใช้ตะข่ายจับขยะครับ ยานจะเคลื่อนที่ห่างออกจากตัวสถานีนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบระบบการจับขยะอวกาศจำลอง ด้วยการขยายตัวของบอลลูน ซึ่งจะจำลองว่ามันนั้นเป็นขยะอวกาศขนาดใหญ่ โดยยาน Remove Debris ครับจะทำการยิงตะข่ายออกไปครับเพื่อทำการล้อมรอบขยะอวกาศชิ้นนั้น แล้วก็รอให้แรง drag จากชั้นบรรยากาศของโลกทำให้ขยะอวกาศชิ้นนั้นตกกลับสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเองครับ หลังจากที่ได้ทำการทดลองแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Remove Debris ก็จะทำการทดลองที่สอง ได้แก่การทดสอบระบบระบุตำแหน่งครับ โดยทาง CubeSat อีกดวงจะถูกปล่อยออกไปจากตัว Remove Debris เพื่อเป็นเป้าหมายจำลองให้กับระบบบนยานที่มีชื่อว่า LIDA ในการจับภาพและวิเคราะห์ตัวขยะอวกาศนี้ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ บนยานนี้ครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถบอกตำแหน่ง ขนาด ความเร็ว และคุณสมบัติที่สำคัญที่เราควรรู้เกี่ยวกับขยะอวกาศนั้นๆ และใช้เป็นข้อมูลในการเลือกวิธีกำจัดนั่นเอง ต่อมาครับสำหรับการทดลองที่สามครับจะเป็นการยิงฉมวกใส่ขยะอวกาศเป้าขนาดเล็กจะถูกยื่นออกไปนอกยานอวกาศด้วยแขนกล จากนั้นครับฉมวกพร้อมกับสายโยงจะถูกยิงออกจากยาน Remove Debris เพื่อทดสอบความแม่นยำของการยิงในสภาวะไร้น้ำหนักบนวงโคจรครับ จากนั้นมอเตอร์ในยานจะดึงขยะอวกาศเข้ามาให้ใกล้กับยานครับ เทคนิคนี้คาดว่าเมื่อใช้จริงครับจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ที่ช่วยให้ขยะอวกาศนั้นกลับสู่ชั้นบรรยากาศได้ไวขึ้นนั่นเอง และการทดลองสุดท้ายนะครับก็คือการกางใบเรือสร้างแรงต้านและกลับสู่ชั้นบรรยากาศที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของยาน Remove Debris ครับโดยยานนั้นจะทำการกางแผงขนาดใหญ่คล้ายกับเป็นเรือใบครับเพื่อสร้างแรงต้านในการโคจร ซึ่งการเพิ่มหน้าสัมผัสขนาดใหญ่เช่นนี้จะช่วยสร้างแรงต้านอากาศและจะทำให้ดาวเทียมนั้นตกกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกได้ไวขึ้น เทคนิคนี้ครับเราเรียกกันว่า Aero Braking นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับข้อมูลที่แคนบอกมาข้างต้นนั้นเป็นการทดลองที่เกิดขึ้นมากว่า สี่ ปีแล้วนะครับ ซึ่งในปัจจุบันครับเราประสบความสำเร็จในการดักจับขยะอวกาศแล้วด้วยเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า DragSail นั่นเองครับ DragSail นี้เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้กำจัดดาวเทียมขนาดเล็ก โดยใช้หลักการถ่วงดึงให้ดาวเทียมนั้นตกกลับสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้เร็วยิ่งขึ้น เพื่อช่วยลดระยะเวลาที่ดาวเทียมหมดอายุครับ การใช้งานจะต้องค้างอยู่ในวงโคจรในรูปขยะอวกาศ และเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ ทาง Space Flight Laboratory ครับ หรือว่า เอส เอฟ แอล ครับ ได้ประกาศความสำเร็จของเทคโนโลยี DragSail ในการปลดวงโคจรดาวเทียมขนาดเล็ก NanoSat ที่มีชื่อว่า แคน เอ็กซ์ เซเว่น ครับ ขนาด สิบคูณสิบคูณสามสิบสี่ เซนติเมตร หนัก สามจุดห้า กิโลกรัมครับ ถือว่าเป็นผลงานความสำเร็จอีกหนึ่งชิ้นของมนุษย์เลยก็ว่าได้ครับ ดาวเทียม แคน เอ็กซ์ เซเว่น นั้นได้เผาไหม้หมดในชั้นบรรยากาศโลกเมื่อเดือนที่แล้วครับ ซึ่งนับเป็นเวลาเพียง ห้า ปี หลังจากการติดตั้งเทคโนโลยี DragSail นี้ลงไป ถือว่าเป็นการร่นระยะเวลาที่มันจะต้องล่องลอยเป็นขยะอวกาศได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ปีครับ และเป็นไปตามข้อกำหนดขององค์การสหประชาชาติ ที่ว่าดาวเทียมที่ทำภารกิจสำเร็จ ควรจะตกกลับสู่โลกภายในระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ดาวเทียม แคน เอ็กซ์ เซเว่น ครับ จึงนับเป็นดาวเทียมดวงแรกของประเทศแคนาดา ที่ใช้เทคโนโลยี DragSail เร่งให้หลุดจากวงโคจรได้สำเร็จตามคาดหมายนั่นเองครับ เทคโนโลยี DragSail นี้ถูกคิดค้นมาเพื่อดาวเทียมขนาดเล็กในช่วงนาโนหรือว่าไมโครนะครับ ซึ่งมีน้ำหนัก สิบถึงสองร้อย กิโลกรัม เราสามารถออกแบบขนาดของเซลล์ หรือแผงสะท้อนแสงนี้ให้สัมพันธ์กับขนาดของดาวเทียมแต่ละดวงครับ อีกทั้งวัสดุที่ใช้ยังมีความบางเบา สามารถพับทบเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเก็บไว้ในตัวดาวเทียมขนาดเล็กได้ การติดตั้งก็ราคาไม่สูงมาก แถมไม่ซับซ้อน เมื่อเทียบกับการใช้เครื่องจักรขับเคลื่อนแบบเดิม นับว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งครับ ที่ช่วยลดปริมาณขยะวงโคจรได้อย่างเหมาะสม ทั้งในแง่ของขนาดและก็ระยะเวลานั่นเองครับ จึงเหมาะสำหรับดาวเทียมขนาดเล็กในวงโคจรระดับต่ำโดยเฉพาะ ทำให้สามารถควบคุมปริมาณขยะที่เกิดใหม่ในวงโคจรได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็เพื่อซื้อเวลาในการออกแบบพัฒนายานเก็บขยะที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ในการช่วยแก้ปัญหาขยะที่ค้างสะสมในวงโคจรต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งในครั้งนี้ครับทาง เอส เอฟ แอล นะครับเขาได้ติดตั้งแผงสะท้อนแสงทั้งสิ้น สี่ แผ่นครับ ซึ่งทำมาจากแผ่น Fluorinated Polyimide ครับที่มีขนาดแผ่นประมาณ หนึ่ง ตารางเมตร เมื่อดาวเทียมหมดอายุ แผงสะท้อนแสงที่มีลักษณะคล้ายใบเรือทั้ง สี่ จะกางออกเพื่อลดค่าสัมประสิทธิ์บอลิสติกครับ หรือว่าค่าความสามารถในการเอาชนะความต้านทานอากาศของดาวเทียม และเพิ่มแรงเสียดทานกับชั้นบรรยากาศ หรือ atmospheric drag ที่มีทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ในวงโคจรของดาวเทียม ส่งผลทำให้มันเคลื่อนที่ช้าลงครับ และก็ตกลงสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ ปัจจุบันมีขยะอวกาศที่มีขนาดใหญ่กว่า สิบ เซนติเมตร ล่องลอยอยู่ในวงโคจรโลกมากกว่า สามหมื่น ชิ้นนะครับ และก็คาดว่าจะมีชิ้นส่วนขนาดเล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตร อยู่มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านชิ้นเลยแหละครับ ทางศาสตราจารย์มอริบาจา วิศวกรการบินและอวกาศ จากมหาวิทยาลัยเท็กซัส และก็คณะได้จัดทำแผนที่ขยะอวกาศสำหรับเฝ้าติดตามวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองทั้งหมดในอวกาศ เพื่อช่วยนักวิทยาศาสตร์ในการติดตามและพยากรณ์พฤติการของพวกมันนะครับ โดยมีการติดตามวัตถุกว่า สองหมื่นหกพัน ชิ้น ตั้งแต่ที่มีขนาดเท่ากับสมาร์ทโฟน ไปจนถึงที่มีขนาดเท่ากับสถานีอวกาศ ทั้งนี้ครับ อาจจะมีดาวเทียมที่ยังทำงานอยู่ราว สามพันห้าร้อย ดวง ซึ่งยังมีประโยชน์อยู่นะครับ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็คือขยะนั่นเองครับ ถ้าไม่มีการเริ่มต้นในการจัดการที่ดี ขยะอวกาศเหล่านี้คงกลายเป็นภัยให้กับเราเข้ามาสักวันแหละครับ ซึ่งอาจจะส่งผลร้ายต่อนักบินอวกาศและดาวเทียมต่างๆ เพราะว่าขยะอวกาศนั้นเวลาชนกันแล้วมันไม่ได้จบแค่ชนกันนะครับ มันจะสร้างขยะอวกาศชิ้นอื่นๆ เพิ่มขึ้นมาอีก เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่น่ากลัว พอๆกับการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญครับ ในห้วงอวกาศมีความเสี่ยงที่ขยะอวกาศนั้นจะพุ่งชนดาวเทียมสำคัญต่างๆนะครับ อย่างเช่นดาวเทียมที่ให้บริการบอกตำแหน่ง การนำทางด้วยระบบ จี พี เอส การบอกเวลา การสื่อสาร การทำธุรกรรมทางการเงิน และการเตือนภัยสภาพอากาศ จนทำให้ดาวเทียมเหล่านี้ได้รับความเสียหายและหยุดทำงานลงได้เลยครับ DragSail จึงนับว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการช่วยลดปริมาณขยะในวงโคจร เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ และเตรียมพร้อมพื้นที่บนอวกาศสำหรับการพัฒนาสำรวจที่ก้าวไกลต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ ขยะอวกาศในวงโคจรที่มีขนาดใหญ่พอให้ตรวจจับได้ ก็ยังคงมีมากถึง สามหมื่น ชิ้นครับ นี่ยังไม่รวมถึงชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เป็นเศษเหลือจากการพุ่งชนกันนะครับ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดอันตรายได้ไม่แพ้กัน ดังนั้นเราต้องมีวิธีการรับมือเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการพุ่งชนของดาวเทียมรุ่นใหม่ที่ส่งขึ้นไปทำภารกิจกับดาวเทียมหมดอายุที่กลายเป็นขยะอวกาศ ซึ่งก็สามารถทำได้โดยการปรับวงโคจรเพื่อหลบเลี่ยงครับ ตัวอย่างใกล้ตัวเราที่ทำสำเร็จมาแล้วนะครับ ก็คือดาวเทียมไทโชตหรือว่า ที ออส หนึ่ง โดยเมื่อปีที่แล้วครับ ระบบเซอร์คอน หรือระบบการจัดการจราจรอวกาศที่ GISTDA พัฒนาขึ้น โดยศูนย์วิจัยเทคโนโลยีอวกาศหรือว่า เอส เทรค ได้รายงานว่าดาวเทียมไทโชตมีความเสี่ยงสูงที่จะพุ่งชนกับขยะอวกาศเฟิ่งหยุนวันสี่ในวงโคจรใกล้เคียงกัน จึงได้ทำการปรับให้วงโคจรของไทโชตนั้นสูงขึ้น ห้าสิบ เมตร เพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัย และหลบเลี่ยงการพุ่งชนได้ โดยระบบเซอร์คอนนั้น นอกจากจะคอยแจ้งเตือนความเสี่ยงล่วงหน้าได้ถึง เจ็ด วันแล้วนะครับ ยังเป็นระบบที่ไทยเราพัฒนาขึ้นมาเอง ทั้งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการนำเข้า ช่วยร่นระยะเวลาในการรับข้อมูล และเพิ่มระยะเวลาในการคิดวางแผน เพื่อป้องกันการพุ่งชนอีกด้วยครับ ระบบการปรับวงโคจรแบบนี้ครับ ก็ยังสามารถประยุกต์ต่อเพื่อปรับวงโคจรดาวเทียมให้ตกกลับสู่ชั้นบรรยากาศโลก เมื่อหมดอายุใช้งานได้อีกครับ ถือว่าเป็นแนวทางที่แก้ไขปัญหาขยะพุ่งชนทั้งระยะสั้นและระยะยาวเลยทีเดียวละครับ คุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับ ด้วยจำนวนขยะอวกาศที่มีมาก และเคลื่อนที่ด้วยความไวสูง ดาวเทียมที่โคจรในอวกาศก็ไม่ต่างกับรถยนต์บนท้องถนนเลยล่ะครับ ที่มีอุปสรรคพุ่งเข้าใส่เต็มไปหมด ทางที่ดีก็คือต้องหมั่นตรวจสอบและเฝ้าระวังตำแหน่งของดาวเทียมกับขยะอวกาศ และก็ต้องไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาวิธีการแก้ไขปัญหาขยะตกค้าง เมื่อดาวเทียมถูกปลดระวาง วิธีที่ยั่งยืนสุดก็คงไม่พ้นการป้องกันและการสร้างขยะอวกาศที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตครับ ไม่ให้เพิ่มขึ้นมากไปกว่านี้ เพราะเมื่อใหม่มาเก่าก็ต้องไปครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้หมดเวลาของแคนแล้วนะครับ สำหรับรายการ SPACEBAR Podcast หวังว่าวันนี้น่าจะได้สาระดีๆ และก็เข้าใจเรื่องของอวกาศมากขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะอวกาศคือโอกาส แล้วกลับมาพบกับรายการ SPACEBAR ได้ใหม่ครั้งต่อไปนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ และนี่คือรายการ SPACEBAR Podcast ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความเคว้งคว้าง ชวนรู้จักและเข้าใจเทคโนโลยีอวกาศให้ลึกกว่าที่เคยนะครับ สามารถรับฟังได้ผ่านช่องทาง YouTube Facebook Spotify SoundCloud และ Read for the Blind